ค่ะ มื้อนี้เจพัดก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่สามแปดเนาะค่ะ หลังจากปู่ให้เข้าศูนย์เก้าห้าเนาะค่ะ เลขออกเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะ เจพัดก็เลยได้มาติดตามตัวเลขกับปู่สามแปดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ มาเบิ่งว่างวดนี้ปู่จะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะ ช่องเจพัดผ้ารวยกับช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปเด็ดๆก็ให้กดกระดิ่งให้นำในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเบิ่งชุดตัวเลขกับปู่สามแปดเนาะค่ะ ว่าปู่จะมีแนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะค่ะไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะปู่
มีเจ็ดทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อันนี้คือการยินมันสิมาทั้งบนทั้งล่างล่างนี่สิบห้ากับสิบเจ็ดเด้อ
ล่าง
แม่นล่ะผู้มันบ่ได้เขียนลงสิบห้ากับสิบเจ็ด
สิบห้ากับสิบเจ็ด โอ้ครับผมนี่ครับ
โอ้ยโค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามปู่
นี่เลยโอ้โอ้ยเอาให้ละศูนย์ก็ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เก้าหาอันนี้ปู
ครับ
โอ้บัดนี้หน่อยตัวก็เก่าแต่จะปูนั่น
อืมหน่อย
ว่างโอ้ทอเก่าบ่
นี่เด้อบัดนี้นี่นี่นี่เนี่ย
บัดนี้
นี่นี่
งวดนี้นะครับเด้อ
หัวนี่ได้เนี่ย
งวดที่แล้วศูนย์เก้าหาข้างบนครับ
เออนี่นี่
ที่นี่ก็หนึ่งเก้าหานะครับ
เลขเลขเก้านี่ มันเป็นเลขหกได้ศูนย์ก็มาถือคือกันเนี่ยเป็นเลขหกนี่
ครับ
จ้า
ขีดเส้นใต้ไว้นะครับที่หกกับหนึ่งนะปู
ถ้าเป็นล่างก็ได้ได้เลยเห็นบ่นี่
จ้า
สิบเจ็ดอยู่อย่างนี้นำกันนั่นเ
ครับ
อืม
ห็นบ่หันนี่ศูนย์เจ็ดอยู่นำกัน
ครับ
จ้า
ถือคือกันนี่นี่ศูนย์นี่
ครับ
นี่งวดนี่นี่ผู้ให้เรียกล่างนั่นสิบห้ากับสิบเจ็ดงวดนี่
อืม
ครับ
งวดนี้สิบห้ากับสิบเจ็ดติจ้ะปู่
สองคู่ แม่นละ
สองคู่
อ่ะสิบห้ากับสิบเจ็ด
งวดนี้ปูว่าบ่พลาดอีกเรื่องงวดนี้
อืม
ถืออีกก่อนเด้อ
ถืออีกคือเก่าปูว่า
สิบห้าสิบเจ็ดอัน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 ตัวนี้เลขบนติจ้ะปู่นี่
เออบนนี่เดียวนี่
เลขสามตัวครับบนครับ
อ๋อ
นี่นี่นี่ขึ้นนี่เดียวเลยนี่ชุ่มมันออกไหม
นั่น
อ
นี่เมียมันืผู้เห็ดสามตัวสามตัวนี่มันเห็นเดียวนี่เดียว
ม
ครับ
นี่ห้าเก้าเจ็ดนี่
ครับ
นี่นี่นี่ก็นี่ศูนย์ สามศูนย์แปด
สามสามศูนย์แปด
ผู้เห็ดมันกันนี่นี่ศูนย์เก้าห้า
ครับ
นี่งวดนี่
งวดนี้หนึ่งติจ้ะ
งวดนี้นะครับ
อ่าหนึ่งเก้าห้า
อ๋อ หนึ่งเก้าห้า
งวดวันที่สิบหกนะครับ
นี่เลย
แต่
ผู้คือจะจับใส่ซุ่มนี่แล้วมันศูนย์ไม่หานี่ผู้ไม่ยัดศูนย์หาว่ายุ่นนี่มันถึงดีผู้เลยจับใส่
ครับผม นี่ครับงวดวันที่สิบหก
อ๋อ อันอันอันชุดนี้เป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้บ่จ้ะปู่
มกราคมกุมภา
เออมันเป็นบนเป็นล่างตัวนี้ก็มีคือกันนี่มีได้นั่นเด้นี่ว่าหันศูนย์นี่เจ็ดเนี่ย
อืม
ครับ
จ้า
เรียกผู้ก็ยังว่ามันทั้งบนทั้งล่างสิมานำกันอยู่นี่บ่ท่านหนีก็ยังว่าอยู่เห็นบ่
ครับผม
อืมจ้า อืม
นี่แหละกูว่านี่กูจับตัวนี้เลขหกเลขเก้าก็มีคือเก้านี่
เลขหกเลขเก้าก็มีคือเก่า
นี่แหละ ตัวนี้แหละว่าปูว่า เลขหกให้เป็นเลขเก้าเลขเก้าเลขหกน้ำแน่นี่
ครับ
อ๋อเป็นเป็นให้ให้
ให้กลับกลับเนาะปูเนาะเก้าเก้าเป็นหก
เออ
หนึ่งเก้าหานี่เป็นหนึ่งหกหาก็ได้เนาะจ้ะปู่
นะครับเนาะ
เออนี่แหละนี่
ครับผม
อ
นี่มาตัวนี้เด่นนี่เด่
ืม
มันบอกน้ำกันบอกกันอยู่นี่แหละ
ครับ
หกห้า
นี่ครับจับเด่นเอานะครับ
เนี่ยจึงอีกคือเก่าแล้ววันนี้
อืม
ครับฟังปูเว้านะครับนี่ครับ
ถือคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้อง
ถือคือเก้างวดนี่
ตามเด้อค่ะ ตามปู เลขปูบ่ค่อยพลาดเด้อค่ะ
ครับผม
ผู้ใดเนาะค่ะมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
นี่
แต่
เด้อนี่
ที่นี่แหละคือยาทิมแท้ๆเลขหกเลข
ว่า
ครับ
เก้าแล้วนี่
หนึ่งเก้า
ว่าเมื่อ
อ๋อ
ห้ากับหนึ่งหกห้านะครับ
นี่เขียน เออเขียนไว้นะอันสิบห้าสิบเจ็ดลังเขียน
ลางแม่นบ่จ้ะ
สิบห้าสิบเจ็ด
เขียนหันละ เขียนไว้หันละ โอ้เขียนไว้นะ
ครับผม
ให้ให้เป็นลายมือปูเปียงจังสีศักดิ์สิทธิ์
เขียนนะ
ครับปูอ่ะปูให้
ปูเขียน
เขียนเลยนะปู
ปูเขียนไหนจ้ะมันจังสีขัง
นี่นะครับ
นั่นนะเขียน หนึ่ง เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เก้าห้า
โอ้เขียนเลข
จ้ะว่าเป็นหยัง
หูหูคือเก่าแล้วปู
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
นี่
อ่า
นี่ลังก็ สิบห้า
เก้าสิบห้า
นี่เด้อค่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดไปบ่มักกับเอาปูกับบ่มักก็แห้ง
ครับผม
มากที่
นี่ปูให้ไว้ซื้อครับมักตัวใดกระจับเลนครับ
จ้ะ อืม
มองไม่ออกหาเจ็ดมันตัวนี้เท่านี้นะ
จ้ะอ๋
นี่
ออกหาเจ็ดตัวเดียว
อ
ได้สิบห้างวด
ครับ
งวดนี้ได้สิบห้า
นี่ครับ
เออนี่งวดไม่ออกหาเจ็ดได้สิบห้างวด
อันนี้ลางเด้อค่ะบนนั่นหนึ่งหาเก่าหรือหนึ่งหก
เออ แต่ว่าให้เอา บทไว้น้ำแน่
ครับผม
หนึ่งเก้าหากับหนึ่งหกหา
เออนั่นแหละ
อืม
นี่ครับ
นี่ปูเขียนให้เนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละนี่ส่วนนั่นแหละ
ครับผม
นี่เด้อค่ะ ที่ปูเขียนให้ ปูมั่นใจบ่ค่ะงวดนี้มั่นใจ
มันใจคือเก่าเนี่ย
มั่นใจคือเก่าแม่นบ่
ใจครับ
ล่าง มาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดไม่ใช่ มาหนึ่งแล้วเด่นหนึ่งหา
อืม
ครับ
ล่าง
นาง
มาตัวเดียวกันอยู่บ่เท่ากันว่าเด็ก
บน
นอปู
มัน มันบ่หนีไกลเนาะจ้ะ
บนล่าง
บ่หนีไกลอีหลี
นี่นะครับ
นี่เด้อค่ะ
ตัวเลขของปูนะครับ
อันนี้คือเป็นเลขติดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นให้จับเอาเนาะค่ะในนี่
นี่สามตัวแล้วนี่เจ็ดตัวมาสามตัวใครจับออกนี่
จ้ะ จ้ะ เจ็ดตัวมาสามตัว
มันมีอยู่นี่แค่ เจ็ดตัวมาสามตัวบน
เก็บตัวมาสามตัวเนาะปู
เออนี่
แล้วปู
จับเอาเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ขีดเส้นล่างไว้ให้สองตัวนะครับตัวหนึ่งหานะครับ
หา
หาใส่เอานะครับ
ขีดเส้นล่างนั่นคือ
หาเสียเลย
เส้นล่างนั่นปูกับ
หกกับหนึ่งนะครับ
หกหนึ่ง หกหนึ่งก็เป็น
เออหกหนึ่งก็ได้นี่ไปที่เบาก็ได้
ครับ
อ๋อ
หกหนึ่งหนึ่งหกได้มันมัน ให้บ้านอยู่นี่มาหกเลยหกกับหนึ่ง
อ๋อมันตรง
ครับ
ถ้ามาเจ็ดก็ใครมาเจ็ดก็สิบเจ็ดนั่นอยู่นี่เก่า
กัน อืม
กูเบิ้งเบิดเฮ็ดเบิดเบิดกูสูตรแล้ว
ครับอันนี้สูตรหนึ่งอันนี้ก็สูตรหนึ่งมา
ถูกสูตรแล้ว
เออเออนั่นแหละสูตร
ปูแต่ว่ามาชนกันมาปู
เออมาช่วยกันให้ผู้จับไปใส่เนาะ
อืม
ครับผม
นี่สูตรนี้ก็ถึงในปีที่สองนั่นนี่ก็ได้
ครับ
นี่
นี่นะครับ
อืม
นี่เห็นบ่หันผู้จับหามหันใส่
เอา
ศูนย์เก้าห้านี่ปู
ครับ
เข้า
มั่นใจแห้งนี่อยู่นี่มันหาสอง
ครับ
ขันแม่น
ตัวเนาะ
ครับ
ขันแม่นปูว่าศูนย์เก้าห้านี่โตนขันแม่นปูว่าสุเก้าศูนย์ห้านี่ตรงๆเลยเนาะค่ะ
โอ้ย
ปูว่าอยู่นี่มันหาสองตัวมันต้องมา
อืม
หาสองตัว
อื ม
ศูนย์เก้าห้านี่มาปูใส่เห็น
นี่ครับ
อืมบ้านนี้มันตรงกันอยู่หกเด้เนาะปู
ปู ปูบ้านอันที่ทุกแม่ออกปูคนมากหันเด
ครับ
พันแปดสองพันมาสั่นอันเบิ้งอันศูนย์เก้าห้า
ครับ
มันเป็นผู้บอกเนาะแม่ออกปูนั่นเป็นผู้บอก
ครับ
อืมจ้า
แปดสองพันคนมาสั่น
โอ
จะถือก็ถือก็แล้วตัวมันบอก
้
มันบอกให้ฟังว่าแม่ออก
ครับผม
จ้า บัดนี้บัดนี้มันก็จะตรงหกเดี๋ยวปูเนาะ
นั่นแหละตรงหกเลขหกเลขเก้านี่ว่าปูว่าอยู่นี่ก็มีหกมีเก้าคือเก้านี่
หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่ง จ้าเมียน
นี่แหละมีเท่านี้แหละเลข
นี่ตัวนี้เนาะจับเอาเนาะจ้า
อ่านี่มีเท่านี้บ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีกหรอกมานี่คือเก่าน่ะ
มากก็คือเก่าเป็นบ่ปู
อยู่นี่แหละตลอด
อันนี้ อันนี้ปู ปูปูที่ปูเขียนให้เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของปู่สามแปดนะครับงวดที่แล้วกับเขานะครับ
ที่ว่า
งวดนี้เข้ามาตามให้แล้วนะครับครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อครับสำหรับบาเส Channel ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่
นี่เป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แหละเบื้อง
เจ
มา
พัดผ้ารวยเด้อค่ะ
มาสามตัวบนอยู่นี่
มื้อนี้มีแนวทางของปูมาให้เบิ่ง
ไปไปจับเอาตัวใดตัวใดก็รอด
กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นว่าเขาเจ้าชื่อแปดหกหกแปดเบื้องฟ้าหลุดปูก็ยังว่าอยู่นี่บ่มี เห็นบ่ จนบ่มีบาง